วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงลีกตุรกีทีมซาริเย่ของชัชชุออนกับอัชราพรนักตบคนเก่งของทีมชาติไทยที่ได้ไปโลดเล่นในลีกตุรกีเป็นฤดูกาลที่ 2 ครับ ซึ่งก็มีสถิติที่น่าสนใจมาให้ได้รับชมรับฟังกันครับ อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าการที่ซาริเย่สามารถเอาชนะในนัดที่ผ่านมานัดล่าสุดได้ 3-0 เซตก็เป็นการการันตีว่าซาริเย่จะได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในลีกใหญ่ของตุรกีแน่นอนแล้วครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสาวๆซาริเย่ซึ่งถือว่าเป็นการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ของซาริเย่ในรอบ 8 ปีเลยครับซาริเย่มีการโลดเล่นในลีกตุรกีทั้งดิวิชั่นที่ 1 และก็ดิวิชั่นที่ 2 ครับและในดิวิชั่นที่ 1 ทำผลงานได้ดีที่สุดก่อนหน้านี้ก็คืออันดับที่ 7 ในปี 2015 เท่ากับว่าผ่านมา 8 ปีที่ซาริเย่ได้กลับมาอยู่ในท็อป 8 ของลีกตุรกีอีกครั้งก็คือปีนี้เลย แล้วที่สำคัญก็คือมี2สาวไทยของเราด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับ ส่วนสำคัญที่ช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรุก หรือว่าเกมรับได้เป็นอย่างดี ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ